นี่นะคะ
อ่าไปดูอะไรก่อน
นี่นะคะเราเข้ามาในห้องแล้ว อันนี้ก็คือห้องน้ำนะคะ มี ก๊อกน้ำนะคะ แล้วก็มีผ้าค่ะ ผ้าไว้สีอะไรไม่รู้ก็มีทิชชู่ด้วยค่ะ แล้วก็มี ชักโครกค่ะ แล้ว แล้วก็มีฝักบัวนี่เดี๋ยวจะเปิดเลยนะคะ ยังไม่เปิดค่ะ ไว้ดูอันอื่น นี่จะ นี่จะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะคงแอบก็ได้เดี๋ยวขอเข้าไปกันนะคะ ถ้าปิดมันก็จะ ปิดไฟถ้าเปิดมันก็จะเปิดไฟค่ะ นี่นะคะคือเตียงค่ะ คือเตียงนะคะแล้ว ตอนนี้ที่วางขนมนะคะ อันนี้เป็นตู้เย็นค่ะ ตู้เย็นเปิดยังไงค่ะ จะเป็นตู้เย็นนะคะ อุ๊บ ตู้เย็นนะคะนี่ แล้วก็จะมีมีโต๊ะวางขนม แล้วก็จะมีโต๊ะเขียน แล้วก็มี มีโซฟาให้นั่งเก้าอี้เก้าอี้โซฟาให้นั่งนะคะ ค่ะ แล้วก็จะมีเตียงนะคะ น่าสบายมากเลยค่ะ
อืม
อยาก อันนี้นะคะแต่ยังยังไม่กดไลค์นะคะ
เมษามาโรงแรม
แต่ว่าขอขอ ขอ วางไปก่อนนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายคลิปว่ายน้ำนะคะ
เมษามาโรงแรมอะไรคะ
เดี๋ยวสักพักหนึ่งหนูหนูก็จะถ่ายคลิปว่ายน้ำนะคะหนูมา
หนูมาโรงแรมอะไรลูก
พัทยาโรงแรมค่ะ
เมอร์เคียว
โรงแรมพัทยาค่ะ
เมอร์เคียวพัทยา
มาเคลียร์พัทยาค่ะ
เมอร์เคียวพัทยาโอเชียน
มาเคลียร์
รีสอร์ทค่ะ
โอเคนะคะ อันนี้เดี๋ยวไปถ่ายตอนว่ายน้ำอันนี้ก็ ก็บ๊ายบายก่อนนะคะ เดี๋ยวสักพักนึงเดี๋ยวจะถ่ายคลิปค่ะ เพราะว่าจะลงไปค่ะ <laughs> เดี๋ยวขอเปลี่ยนชุดว่ายน้ำแล้วสักพักนึงก็จะเปลี่ยนชุดว่ายน้ำค่ะ เดี๋ยวไปกันนะคะบ๊ายบาย อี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 